เวลาเราอยู่ของเราเฉยๆเราก็เดินตามทางของเราแล้วมาเสือกมาเสือกอย่างนี้ก็ต้องจัดการนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับ
ขออภัยท่านเรวัชผ่านรายการตรงนี้นะครับเพื่อ นะเพื่อแสดงความรับผิดชอบในฐานะที่เราก็เด็กนะฮะแล้วท่านเรวัชก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
โง่นะครับโง่ผมไปดูคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วนะครับว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับผมก็เลยเซฟคลิปนั้นเข้าไว้แล้วนะครับผมไม่ใช่เป็นคนด่าทางโซเชียลอย่างดีนะครับเป็นคนถึงตัวนะเป็นคนถึงตัวนะมึงจำได้เฉพาะรูปร่างหน้าตากูและน้ำเสียงกูแต่มึงจำลูกน้องกูไม่ได้นะครับและก็ไม่ใช่เพื่อเล่นคุณ ที่คุณจะมามันปาก ด่าเอานะครับไม่ใช่ผมไม่ใช่เพื่อเล่นคุณนะครับ
เนี่ยปากไม่ดีนะปากมันหลุดไปเรื่อยต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันทำให้หลายๆคนคิดถึงท่านแต่เจตนาวันนั้นน่ะ พูดเป็นภาพรวม นะครับแล้วก็ที่บอกว่าถ้าโง่เนี่ย ไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยฮะหมายถึง